ช่วง BIZ Talk สนับสนุนโดย บี ซี Event Rental ผู้นำด้านอุปกรณ์จัดงานให้เช่า อันดับหนึ่งของเมืองไทย บี ซี Warehouse พื้นที่โกดังเก็บสินค้ามากกว่า หนึ่งหมื่น ตารางเมตร ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล Glory Security ผู้จำหน่ายกล้องวงจรปิด ไอ พี Camera แบบไร้สายที่ดูได้ในสมาร์ทโฟน และตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์กาเลตจากประเทศสหรัฐอเมริกา
เดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไปเยอะเลย
ครับ
นะครับ คนซื้อมีหลายหลากนะครับเอ่อเอ่อเอ่อทั้งทั้งทั้งซื้อเพราะเพราะมีความรู้ทั้งซื้อเพราะอยากได้นะครับทั้งซื้อเพราะกิเลสทั้งซื้อเพราะอะไรหลายอย่าง
ครับ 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 อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเราเราเราจำเป็นจะต้องหาจุดให้ถูกต้องนะครับแต่ยังไงก็ตามแต่ไม่ว่าขายอะไร
ครับ
นะครับ อาจารย์เชื่อว่าเราไม่สามารถจะขายได้ทุกอย่างที่ขวางหน้าทุกหรือทุกคน
ครับ ครับ
นะครับ
สวัสดีครับ Life and Real แรงบันดาลใจของคน Gen Y กับผม SatapolCEO ครับ ตอนนี้ยังเป็นตอนที่ผมยังอยู่ที่สยามพารากอนอยู่นะครับ เนื่องในโอกาสพิเศษสำหรับการเปิดตัวหนังสือนะครับของแขกรับเชิญนะครับ ตอนนี้สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมต้องอยู่ที่นี่นะครับ เพราะว่าผมได้พบกับสุดยอดนักขายนะครับ จากนักขายเมนเฟรมระดับร้อยล้านพันล้านนะครับ วันนี้ท่านมีธุรกิจใหม่นะครับ ท่านมีธุรกิจขายไข่เค็มคุณผู้ชมนะครับ ใน Facebook นะครับ
คนคนนี้สู้ตลอดและขายตั้งแต่คอมพิวเตอร์วันนี้ขายไข่เค็มอย่างที่ผมแซวแล้ว นะอาจารย์
ขอบคุณครับ
อมรถาวรมาศครับ
ขอบคุณครับ นี่ครับ
เรามาพบกับแขกรับเชิญที่สำคัญเนี่ยอาจารย์อมรถาวรมาศสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ครับผม ขอบคุณนะครับที่เปิดโอกาสให้ Life and Real มาพูดคุยครับ
ขอบคุณครับ
อาจารย์ครับเล่าย้อนไปถึงอดีต
ครับ
ตั้งแต่ยุคที่สมัยอาจารย์ทำธุรกิจเมนเฟรม
ครับ
การขายสมัยก่อนกับขายสมัยนี้มันต่างกันเยอะไหมครับ
ต่างครับต่างกันเยอะเหมือนกันนะครับ
ครับ
คือในสมัยก่อนเนี่ยผู้ขายมีน้อย
ครับ
นะครับ ในขณะเดียวกันผู้ก็ซื้อผู้ซื้อก็มีวงจำกัดนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะอาจารย์ขายเนี่ยอาจารย์ขายระดับ mainframe คอมพิวเตอร์นะฮะ
ครับ
นะครับซึ่งต้องขายเทคโนโลยีนะครับ
ครับ
ขายเป็นพวกไฮเทค
ครับ
เพราะฉะนั้นส่วนลูกน้องของอาจารย์จบปริญญาโทมาจากต่างประเทศหมด
ครับ
นะครับจบวิสคอนซินจบ จอร์เจียเทคจบอะไรต่ออะไร ทางด้าน computer science นะครับ
ครับ
เด็กที่จบจุฬาตอนนั้นยังไม่มีไม่ไม่มีไม่มีการสอนเรื่องคอมพิวเตอร์
ครับ ครับ
นะครับอาจารย์ก็รับเข้ามาแล้วก็ไปขาย
อืม
คนซื้อก็ก็เป็นระดับด็อกเตอร์ระดับ พี เอช ดี เพราะฉะนั้นการการการเจรจาการขายมันก็ส่วนใหญ่จะขึ้นอยู่กับหลักของเทคโนโลยี
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
นี่นี่ใครทราบไหมครับ ใครใครคุณถนอมพลจอมพลถนอมกิติขจรนะครับอาจารย์ใส่สูทแล้วตอนนั้นนะครับก็ยังเด็กอยู่นะครับนี่ใครครับ ประภาสครับจอมพลประภาสนี่จอมพลถนอมแล้วก็พอ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ก็มีเครื่องคอมพิวเตอร์เรื่องเครื่องแรกเข้ามาเข้ามาในเมืองไทย อาจารย์ก็ต้องไปขายคอมพิวเตอร์เครื่องแรก จำไว้นะครับอาจารย์อยากจะขายสินค้าอะไรที่มันแพงที่สุดยากที่สุดที่ไม่มีใครขาย และอาจารย์จะขาย เพราะมันทำให้อาจารย์ต้องเรียนรู้อีกเยอะมาก ใช่ไหมครับในในในบริษัทไม่มีใครเรียนรู้เรื่องคอมพิวเตอร์มาก่อนเลย ไม่มีในจุฬาไม่มีการไม่มีการสอนโอเคอาจารย์ต้องแสวงหาความรู้นะครับเยอะแยะมากมาย นี่เป็นเครื่องรุ่นเก่านะครับ น้องๆ mainframe ตัวนี้คือ ซี พี ยู นะครับความจุ ห้าร้อยสิบสอง เค ไบต์ ความเร็ว สอง เมกะเฮิรตซ์ โอเคมีนี่นี่ดิสความจุ สามสิบ เมกะไบต์เมกะไบต์แล้วก็ line printer แล้วก็อะไรต่ออะไรเนี่ยไอ้ตัวนี้เล็กๆครับสิบห้าล้านบาท โอ้โห สิบห้าล้าน แต่พอเดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไปเยอะเลย
ครับ
นะครับคนซื้อมีหลายหลากนะครับเอ่อเอ่อเอ่อทั้งทั้งทั้งซื้อเพราะเพราะมีความรู้ทั้งซื้อเพราะอยากได้นะครับทั้งซื้อเพราะกิเลสทั้งซื้อเพราะอะไรหลายอย่าง
ครับ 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 อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเราเราเราจำเป็นจะต้องหาจุดให้ถูกต้องนะครับแต่ยังไงก็ตามแต่ไม่ว่าขายอะไร
ครับ
นะครับอาจารย์เชื่อว่าเราไม่สามารถจะขายได้ทุกอย่างที่ขวางหน้าทุกหรือทุกคน
ครับ ครับ
นะครับ เพราะนั้น marketing เขาเลยแบ่งออกเป็นกลุ่มๆนะฮะ
ครับ
พอพอเศรษฐกิจมันตก
ครับ
สิ่งแรกที่เขาตัดก็คือว่าเซลล์
อืม
นะครับ
ครับ
เซลล์ฮะไม่ส่งเข้าไปฝึกอบรมเซลล์อยู่ขายไม่ได้ไม่มีคนซื้อเอาออกไปนะครับมันไม่เหมือนต่างประเทศต่างประเทศนะคนที่ออกคนสุดท้ายพร้อมกับผู้จัดการใหญ่ก็คือเซลล์
ครับ อืม
เพราะว่าถ้าไม่มีเซลล์มันไม่มีคนขายเพราะนั้นเซลล์มันต้องเก็บเอาไว้เพื่อจะเพื่อเพื่อทำรายได้กับบริษัทแต่เมืองไทยเราแปลก
ครับผม ครับ ครับ อืม
นะครับเมืองไทยพอพอพอเกิดวิกฤตอะไรพออะไรเนี่ยเซลล์ออกก่อน
เอ๊ะ ออกก่อนเพื่อน
เอาเซลล์ก่อนโอเคแล้วผู้จัดการลงมาขายเองจะเถ้าแก่ลงมาเดินลุยเองอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ครับ อือฮึ อืม อืม
นะครับ ทีนี้ อาจารย์ก็รู้ล่วงหน้าแล้วว่าเหตุการณ์อย่างนี้มันจะเกิดนะครับตั้งแต่สมัยที่เขา
ครับ
รบราฆ่าฟันกันเป็นแบ่งเป็นฝักเป็นฝ่าย
ครับ
ก็รู้เลยว่านะครับเศรษฐกิจมันค่อยดาวลงแล้วพอดาวครั้งที่จะกระทบที่สุดก็คือเซลล์
ครับ ครับ
และกระทบที่สุดก็คือคนที่บรรยายเรื่องเซลล์
ครับ
นะครับ
ครับ
จากคอร์สที่เขาเคยจองอาจารย์นะฮะห้าสิบสอง
ครับ
คอร์สต่อปี
ครับ
นะครับ book กันทุกทุกอาทิตย์
ครับ
อาทิตย์ละสองสามครั้ง cancel หมดเกลี้ยง
ครับ
โอเคเดี๋ยวนี้เหลือเดือนหนึ่งสักคอร์สหนึ่งก็ยังแล้วก็จากยี่สิบคนห้าสิบคนเหลือห้าคน
ครับ ครับ
หกคนอะไรเงี้ย
ครับครับ
บริษัทมันเจ๊งกันเป็นแถบ
ครับ
คนที่เป็นเจ้าของทำธุรกิจทางด้านนี้เขาก็มีเป็นวิศวกร
ครับ
เขาก็มีไอเดียเขาไม่ยอมตายเขาก็คิดไปเรื่อยก็มาปิดไข่เค็ม
อืม ครับ
นะครับ
แล้วแล้วประเด็นที่น่าสนใจก็คือคุณผู้ชม
ครับ
ไข่เค็มเนี่ยไม่ใช่ไข่เค็มธรรมดานะ เป็นไข่เค็มแบบมีสีสัน
ใช่ครับ
มันเป็นยังไงฮะ
มีสีสัน
แล้วก็วิธีการขายเนี่ยขายผ่าน
ครับ
Facebook นะครับ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยแขกรับเชิญท่านนี้อายุ เจ็ดสิบ แล้วนะครับหลายคนคงจะบอกว่าเอออายุเยอะเนี่ยเทคโนโลยีมันเป็นเรื่องที่แบบมันไกลตัว
ครับ ใช่ครับ
นะครับ ไกลตัวมาก แต่วันนี้อาจารย์อมรเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับสำหรับการขาย อาจารย์เริ่มต้นทำไมถึงตัดสินใจทำไข่เค็มก่อน แล้วทำไมถึงต้องทำผ่าน Facebook
คืออย่างนี้ครับเอ่อคือคืออาจารย์อาจารย์ทดลองดูทดลองตลาดดูเนื่องเนื่องจากอาจารย์เล่น
ครับ
Facebook อยู่นะครับอาจารย์เล่นพันทิปมาก่อนนะครับห้องพันทิปจนกระทั่งห้องพันทิปจนกระทั่งได้รับฉายาว่าลุงแอดเป็นคลับนักขาย
ครับ ครับ ห้องสีลม
ห้องสีลมนะครับเป็นคนแรกประมาณยี่สิบปี
อ๋อแฟนๆพันทิป ครับ
นะครับมีสมาชิกเป็นร้อยนะครับลุงแอดก็เป็นเชิญอาจารย์ไพบูลย์เชิญอาจารย์ธินวัฒน์ไปบรรยายให้สมาชิก
ครับ ครับ ครับ
พอแล้วตอนนั้นคนที่สมัยสมัยสมัยก็อายุประมาณยี่สิบกว่าๆในวัยรุ่นนะกำลังเอ่อเป็นทำงานกันแต่พอเดี๋ยวนี้ก็โตขึ้นมาอายุประมาณสามสิบ
ครับ
สามสิบห้าจะสี่สิบ
ครับ ครับ
แล้วในขณะเดียวกันพันทิปก็เปลี่ยนระบบใหม่เปลี่ยนหน้าตาใหม่ของ
อืม
Facebook
ครับ
ลุงแอดก็หายไปไม่ได้เข้าพันทิปไปนานพอเข้าไปปั๊บก็ไม่รู้จักใคร
ครับ
นะครับลุงแอดไปโพสต์พันทิปครั้งหนึ่งก็ถามว่าลุงแอดคือใคร
อ่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้รู้จักแต่แอดอะไรฮะ
อะไรอย่างเงี้ย
แอด
แอด
แอดอื่นละ แอดคาราบาวอะไร
อะไรอะไรเงี้ย
<laughs> ครับ
แล้วแล้วแล้วการสำเนียงไอ้ไอ้ไอ้คือคือสับแสงอะไรต่างๆมันก็คนละเรื่องเลย
ครับ ครับ
อาจารย์ก็มาหันมาลงในเล่น Facebook
ครับ
นะครับ Facebook ก็ก็อาจารย์ก็ คือเป็นผู้ฟังอะนะครับผู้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 นั่งอ่านไม่มีไม่มีคอมเมนต์ไม่รู้ว่าไลค์คืออะไรไม่รู้อะไรทั้งสิ้น
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าพอคุณคุณโสพลเขาผลิตไข่เค็มขึ้นมาเนี่ย
ครับ
อาจารย์ก็รับมาเป็น marketing ให้
ครับ
นะครับเพราะเขาเขาเป็นนักเขาเป็นวิศวกรเขาเป็นผู้ผลิตอย่างเดียวเขาไม่รู้ว่า
ครับ อืม
marketing ต้องทำยังไง
ครับ
คือเขาอาจจะรู้แต่ว่าเขาก็ก็เขาก็ไม่รู้จะขายยังไงอาจารย์ก็โอเคขอให้ปะชื่อลุงแอด
ครับ อะฮะ
นะครับ
ครับ
ลุงแอดจะลองโปรโมทดูนะครับ
ครับ
ลุงแอดก็ อาศัยเนี่ยครับ การโต้ตอบ
ครับ
นะครับโพสต์ลงไปใน Facebook ทีนี้ไอ้ตัวไข่เค็มมันเองเนี่ยมันหาได้ขายตัวมันเองไม่
ครับ
นะครับลุงแอดต้องเอาต้องเอาอะไรไปช่วยเยอะแยะเช่น
ครับ
หนังสือที่ลุงแอดแต่งเรื่องอวสานเซลแมนอย่างนี้
ครับ ครับ
เอาลงไปโพสต์ลงไปโพสต์เพื่อจะให้คนเขาติดใจหนังสืออ่านหนังสือแล้วมาดูไข่เค็มอ่าเอ่อเอารูปที่ลุงแอดไปบรรยงบรรยายที่ไหนที่ไหนโพสต์ลงไปนะครับเพื่อจะเอ่อให้ลูกศิษย์ลูกหาที่เคยเคยมาฟังเลยอ๋อ
อืม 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 อะฮะ ครับ
มาดู
ครับ
ลุงแอดขายไข่เค็ม
อืม
นะครับเอาเพื่อนร่วมรุ่นพาณิชย์พระนครเมื่อ สี่ห้าสิบ ปีที่แล้วลงไป
ครับ
โพสต์นะครับรูปเก่าๆนะครับเอ่อเอ่ออ๋อนี่อาหมอนี่อาหมอนี่ว่ามันมันมาขายไข่เค็มอะไรวะอะไรก็จะก็มาสนใจเรื่องไข่เค็ม
อืม อืมครับ ครับ
อาจารย์เอาอาจารย์เคยเป็นนักดนตรีนะครับตั้งแต่
ครับ
วง ฟอร์จูนของฟารุกตอยีบี
อืม
สมัยนั้นเนี่ยอาจารย์เรียนพาณิชย์อยู่ปีหนึ่ง
ครับ
ก็อาจารย์เล่นดนตรีแล้ว
ครับ
นะครับพอปีสองเล่นเป็นอาชีพแล้ว
ครับ
นะครับพอปีสามก็ตั้งวงนะครับ
ครับ
เอ่อเพราะนั้นอาจารย์ก็มีภาพพวกนี้ครับภาพเล่นดนตรีรุ่นเดียวกับซิลเวอร์แซน
ครับ
นะครับรุ่นเดียวกับรุ่น Impossible ในรุ่นหลังนะครับรุ่นหลังพวก
อืม เกิดไม่ทันแน่นอน <chuckles> ครับ
ครับ <laughs> นะครับ อาจารย์เอาพวกรูปรูปพวกนี้ลงไปลงนะครับพวกนักดนตรีมันก็มีกลุ่มหนึ่งที่นักดนตรีมันเห็นเข้ามันก็เอ้ยนี่แอดนี่หว่าเอ่ออะไรเนี่ยมันคือไอ้
ครับ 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 อืม
Facebook มันดีอย่างนึงตรงที่ว่า มันทำให้คนที่ไม่เคยรู้จักกันมาไอ้คนที่เคยรู้จักกันเมื่อห้าสิบปีที่แล้วเนี่ยมันกลับมารวมตัวกันใหม่
ครับ ครับ
กลับมาเป็นจับกลุ่มแล้วก็เปิดกลุ่มย่อยๆๆๆเยอะ
ครับ
นะครับแล้วก็เล่าประวัติเล่าอะไรอะไรไปเลย โอเค เราต้องเอาตัวนี้มาช่วย
ครับ
นะครับก็มีคนออเดอร์เข้ามาเยอะ
ครับ
นะครับ
ครับ
พอสมควร
ครับ
ก็ไม่ถึงกับขั้นเยอะเพราะว่า
ครับ
ไอ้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 ไข่เค็มเนี่ยลุงแอดขายฟองละ เดี๋ยวก่อน ฟองละยี่สิบเก้าบาท
ครับ
นะครับอยู่ในวุ้น
ครับ
สีต่างๆเป็นอยู่ในแก้ว
ครับ ครับ
ถ้าถ้าเป็นสี่ฟองเป็นแก้วทรงสูง
ครับ
หกสิบเก้าบาท
ครับ
กับไข่เค็มซึ่งขายตามตลาดนี่เจ็ดบาท
ครับ
นะ
มันต่างกันยังไงอะ
ต่างกันต่างกันเยอะราคาต่างกันเยอะ
ครับ ครับ
นะครับ แต่ว่า พอเอาไปทอดแล้วไปกินแล้วมันก็เหมือนไข่เค็มเหมือนกัน
ครับ ครับ
ไม่มีใครรู้ว่าไอ้นี่มันไข่เค็มตลาดหรือนี่มันไข่เค็มอะไร
อ่าฮะ ครับ
นะฮะแต่ที่คนซื้อเนี่ยนะครับ ซื้อเพราะ network รู้เพราะรู้จักเรา
อืม
โอเคเขาซื้อเพราะหน้าลุงแอด
ครับ ครับ
โอเค
ครับ
อันที่สองเขาซื้อเพราะอยากจะช่วย
ครับ
นะครับ
ครับ
เอ่อไอ้ลุงแอดก็บางทีก็โอดครวญไปบ้างโอ้ยตอนนี้ตกงานตอนนี้ไม่มีจะอะไรอะไรก็คนก็หัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกักสั่งมาอาจารย์ไพบูลย์คนแรกสั่งมาร้อยเลย
อ่าฮะ ครับ ครับ <laughs> ครับ
แล้วก็ไปช่วยแจกไปช่วยขายนะครับ
ครับ ครับ
ลุงแอดคิดว่ามันเป็นอินโนเวชันตัวใหม่สำหรับการตลาด
อืม ครับ
นะครับแทนที่ว่าจะทำให้ไข่เนี่ยจะทำด้วยทำด้วยอะไรจะทำด้วย
ห่อเป็นไข่แล้วก็ห่อด้วยเป็นขี้เถ้าสีดำๆ
ขี้เถ้า
อืม
นะครับไอ้นี่มันจะทำให้ ไม่เป็น มลพิษนะครับจะสามารถจะล้างได้ไม่อุดตันในในในซิงค์
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ ใช้วุ้นเป็นตัวทำผลิตให้ไข่นะครับ
ครับ ครับ
แต่ปัญหามันก็มีนะครับพอผลิตออกมาล็อตแรกๆเนี่ย
ครับ ครับ
ปรากฏว่า เชื้อรา
อืม
นะครับปกติเนี่ย ไอ้เชื้อราเนี่ยมันมีอยู่ในอากาศทั่วไปใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
มันจะเจริญเติบโตได้เมื่อต่อเมื่อมันมันมันได้รับอาหารที่ดีนะครับแต่ถ้ามันมันปิดไปด้วยไอ้ไอ้ไข่ที่แบบสมมติไข่ชายาแล้วกันนะ
อืม ครับครับ
ที่ดินดำ
ครับ
คนก็ไม่เห็น
อืม
โอเค
ครับ
พอมาพอพอพอเขาไปล้างเสร็จแล้วก็ไปเอาไปทอดหรือไปต้มมันก็ไม่รู้ไม่เห็นเชื้อรา
ครับ
แต่ของลุงนี่มันใสแจ๋วเลย
อ่า มันเห็นหมดเลย
เห็นเนื้อไข่เห็นอะไรต่ออะไร
ครับ ครับ
แล้วก็แล้วก็ไอ้เชื้อรามันก็เป็นอาหารที่มันตัววุ้นที่อาจารย์เอาไปใส่นี่ก็เป็นอาหารที่ดีของเชื้อรา
อืม
โอ้โหเชื้อรามันชอบมาก
ครับ
มันเกิดขึ้นภายในแป๊บเดียวมันกิน
เต็มไปหมดเลย
วุ้นโอเค
ครับ
เราก็ต้องพัฒนา
ครับ
หลายอย่าง
ครับ
นะครับเอ่อเอามาคลีนทำความสะอาด ด้วยขั้นตอนหลายอย่างใช้น้ำเกลือใช้
ครับ ครับ
อะไรต่ออะไรในที่สุดก็ใช้แสง
ครับ
ยู วี
อืม
นะครับ
อืม
เพื่อจะ control มัน
จนสุดท้ายสำเร็จละเอาละครับ
สำเร็จแล้วครับ
เบรกไว้แค่นี้ก่อนครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับ นี่แหละครับ วิธีคิดวิธีการทำธุรกิจนะครับ แม้กระทั่งเกษียณแล้ว แต่ว่า อาจารย์ยังหาวิธีนะครับ ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเพื่อมาสร้างอาชีพนะครับ ก็คือใช้ Facebook ในการขายไข่นั่นเองนะครับ
ครับ
พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาติดตามมุมอื่นๆของอาจารย์บ้างครับ สักครู่เดียวใน Life and Real ครับ